สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเปิดหัวข้อกันนะคะ เรื่องของการขอขมากรรมนะคะสำคัญต่อการปฏิบัติธรรมอย่างไรนะคะ แล้วก็เรื่องของการขึ้นกรรมฐานนะคะ ก่อนที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ ขั้นแรกที่เราไปถือศีลวัดนะคะ ก็จะมีการขึ้นกรรมฐานโดยพระกรรมวาจารย์นะคะ ท่านจะ ให้เรา พูดตามอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเหมือนรับการถ่ายทอดวิชานะคะ เรื่องของการทำสมาธิที่ หลวงพ่อท่านนั้น หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านทำได้นะคะ ท่านก็จะถ่ายทอดมาไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือว่ากระแสพลังงาน ฉะนั้นเราจะได้เขาเรียกเวเส้นทาง หนทางแห่งพุทธะ หนทางแห่งการเข้าถึงสมถวิปัสสนาญาณที่ท่านเคยปฏิบัติมาแล้ว ท่านจะถ่ายทอดกันแบบจิตสู่จิตอย่างนี้นะคะ ก็คือถือว่ามีความปลอดภัย แล้วก็เป็นหนทางที่ท่านเสนอมานะคะ ก็คือแนะนำมาไม่ว่าจะเป็นวาจาหรือว่ารูปแบบของพลังงาน อันนี้ก็คือมีความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการขึ้นกรรมฐาน สองก็คือการปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ต้องขอขมากรรมบ่อยๆนะคะ ขอขมากรรมอุทิศบุญนะคะ วิธีการขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัยนะคะ ก็คือให้เราระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ แล้วก็นะโมสามจบก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็พูดว่าข้าพเจ้า ขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัยด้วยกายวาจาใจที่ข้าพเจ้ากระทำมา ดีและไม่ดี จำได้และจำไม่ได้ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอ อโหสิกรรม ขอให้กรรมทั้งหมดนั้นเป็นโมฆะอย่างเงี้ยนะคะ อธิษฐานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ขอขมากรรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากจบการปฏิบัติธรรม หรือว่าการ นั่งสมาธิ หนึ่งบัลลังก์ ก็ ให้ทำการอุทิศบุญนะคะ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติกรรมฐานนี้แด่เทวดาอารักษ์ บรรพบุรุษผู้มีพระคุณสุดท้ายคือเจ้ากรรมนายเวร แต่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย เราจะอุทิศให้ในช่วงของวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าเขามีกำลังเนี่ยเขาจะมาขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเรานะคะ ฉะนั้นในช่วงที่เราเข้าคอร์สเก้าวันสิบวันอย่างเงี้ย เราจะอุทิศให้กับ บรรพบุรุษผู้มีพระคุณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร แต่อีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่ไปแก้กรรมโดยเฉพาะนะคะ สำหรับผู้ที่ไปเคสแก้กรรมโดยเฉพาะ คือขอบวชแปดวันเก้าวันเนี่ยอุทิศบุญให้กับเจ้าโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ เพื่อเราจะได้หาย หรือว่าอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางเรื่องการทำธุรกิจอย่างเงี้ย เก้าวันสิบวัน อย่างเคสที่ไปหาหลวงพ่อไก่ที่วัดตรีวิสุทธิธรรมนะคะ เวลาไปขึ้นกราบท่านอย่างเงี้ย เราจะไปขอแก้กรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย การงาน คู่ครอง สุขภาพอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าก็เรามาบวชสักหนึ่งคอร์สสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะหาย ฉะนั้นเราก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราอะ ในเรื่องนั้นน่ะ ทุกวันเลย ทั้งเก้าวันไม่ว่าเราจะแบบ สวดมนต์เสร็จ ปฏิบัติธรรมเสร็จ เราก็กรวดน้ำเลยหยาดน้ำเลยนะคะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในเรื่องของการเงินการงาน เสร็จแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของสุขภาพ คือขอไปขอเรื่องใดก็เคลียร์ให้จบเป็นเรื่องๆไปนะคะ เก้าวันสิบวันเนี้ยเราจะขออุทิศบุญให้กับเรื่องสุขภาพ แล้วก็เคลียร์เรื่องสุขภาพของเราไปเลยให้จบคอร์สนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่สองนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เน้นให้ให้อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวบรรพบุรุษ ผู้มีพระคุณอย่างนี้นะคะ สามอย่างเนี่ย อุทิศบุญให้ตลอด ทั้งเก้าวันเลย ส่วนวันสุดท้ายก่อนที่จะลาศีลนะคะ ค่อยอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร อันเนี้ยเราจะโดนมารแกล้งน้อยที่สุด แต่ถ้าเกิดเราอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่วันแรกเลยนะ การปฏิบัติธรรมของเราก็จะยากก็คือเราจะตัวหนักปวดขาเมื่อยขาง่วงนอนเข้าที่ไม่ได้มันฟุ้งมันจิตตกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกเคล็ดลับกันให้ฟังเรื่องของการปฏิบัติธรรมสามอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะ จบคลิปค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะ